วันที่ พระศาสดาทุกพระองค์เนี่ย ได้ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคือมีการประชุมกันของสาวก พระศาสดาจะใช้คำว่าวัน สาวกานังสันนิปาโต สาวกานังก็สาวก ก็สันนิปาโตก็การประชุมกัน ในวันลักษณะนี้มีในพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่พระเจ้าเล่าให้ฟังตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้ว พระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสี ก็จะมี ตะโยคือสาม สาวกานังสันนิปาโต มีการประชุมกันของสาวกเนี่ยตะโยสามครั้ง อโหสิคือมี มีสาวกานังสันนิปาโต สามครั้ง ในพระเจ้า